สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ครับช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณนะครับ สูตร นะครับหลัก หน่วยล่างตัวเดียวเน้นๆให้สมาชิกได้รับชมกัน ใครชอบหลักหน่วยล่างเข้ามารวมกันในคลิปนี้ นะครับ แบบวัดดวงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ พร้อมแจกสูตรช่วงท้ายๆนะเข้ามารับชมกันได้ สูตรที่1ในคลิปนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างระยะสั้นนะครับเดินมา5งวดเป็นสูตรระยะสั้น นะครับ เข้าตั้งแต่งวดที่ออกค่า1ลงมานะครับถ้าขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกแล้วก็มาดูสูตรที่2หลักหน่วยล่างแม่นๆนะ2ตัวมา1ตัวสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันคลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับหลักหน่วยล่างล้วนๆนะครับ ช่วงท้ายแจกสูตรใครชอบก็เตรียมแคปสูตรไว้ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดู นะครับ <coughs> สูตรกันนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อ ช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันฝากช่องด้วยเด้ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองผมมีหน้าที่คำนวณสูตรพร้อมแจกสูตรมาให้สมาชิกได้รับชมกัน ส่วน ต่อไปก็เป็นเรื่องของ สมาชิกรับชมแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของสมาชิกนะครับแต่ละบุคคลที่จะนำไปต่อยอดที่จะนำสูตรไปใช้ถ้าไม่ชอบสูตรมองผ่าน นะครับ <coughs> มาฮะ เริ่มคำนวณเอาหลักสูตร หลักหน่วยล่างก่อนนะครับ2ตัวก่อนนะ หน่วยล่างแบบ2ตัวมา1ตัวครับ งวดแรกครับ หน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวงวดแรกสูตรที่1งวดแรก นะครับเลขเด่น2ตัวอันนี้ก็คือสูตรอันนี้ผลออกนะครับ ได้5กับ1ฮะผลออก2 1นะ1ฮะมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่1 งวดที่2ฮะ สูตรได้1กับ7ผลออก5 1 1ฮะ ที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่2งวดที่3ฮะสูตรได้7กับ3ผลออก2 3อ่ะสูตรนี้ นะครับถ้าดูดีๆมันก็จะเป็นในแต่ละงวดมันก็จะเป็นเลขเด่นคู่คี่นะครับ มันจะเป็นเลขเด่นคู่คี่ที่มาหลักหน่วยล่างนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเลข2ตัวคู่คี่ มาหลักหน่วยล่างถ้าตามสูตร นะ เอามาต่องวดที่4ฮะสูตรได้5กับ1ผลออก5 1นะครับ ก็เลข1ฮะมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่4ถูกเป็นงวดที่4อ่ะงวดที่ 5นะสูตรได้4กับ0นะผลออก5 0 0ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูก เป็นงวดที่5ถูกงวดที่5งวดที่ผ่านมาสูตรได้4กับ0นะผลออก5 4อ่ะ4ก็มาที่ ครับ หลัก หน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับเลขเด่นหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะ นี่ฮะอันนี้ก็คือวิธีทำนะครับใครชอบหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวแคปสูตรไปฮะ วิธีทำนำหลักร้อยบน บวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้ง ที่1อีก2ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง ครับบวกกันได้เท่าไหร่บวก2คงที่ เอาบวกกันดูครับ88ลงท้ายเลข6 69ลงท้ายเลข5 59ลงท้ายเลข4 4 5ลงท้ายด้วยเลข9 9บวก2คงที่9บวก2คงที่ลงท้ายเลข1ฮะ1บวกเพิ่มไป6ก็ได้เลข7งวดนี้ ครับได้1กับ7ฮะ อันนี้ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับแบบ2ตัวมา1ตัว1กับ7นะฮะงวดนี้เป็นเลขคี่ป่ะเนี่ย นะครับก็พิจารณาเอาตามสูตรนะครับถ้าชอบก็จัดไปนะถ้าไม่ชอบลองผ่าน งวดประจำวันที่16/3/68รอลุ้นกัน1กับ7จะมาสักตัวไหมที่ หลักหน่วยล่าง นะครับ 1 กับ 7อ่ะทีนี้ไปดูไฮไลท์ในคลิปนี้ไฮไลท์ในคลิปนี้มันจะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ <coughs> แต่มันผ่านการทำไว้ดูแล้วนะครับ คือผมทำให้ดูโปรแกรมรันแล้ว นะครับมันเข้าตามนี้ก็ ถือโอกาสนำมาแจกสูตรนำมาลงเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกได้รับชมกันนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับงวดแรกนะครับสูตรด้วยเลข1ฮะพนออกค่า1 1เข้ามาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่1งวดที่2สูตรด้วยเลข3ฮะพนออก2 3หลักหน่วยล่างเด้อพี่น้องเลย นะ ถ้าชอบก็ พิจารณาเอานะถ้าไม่ชอบก็มองผ่าน งวด ต่อมานะครับงวดที่3งวดที่3สูตรได้เลข1ตัวเดียวฮะผลออก5 1ครับ1ก็มาที่หลัก หน่วยล่างถูกเป็นงวดที่3ผมย้อนให้ดู5งวดนะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับ เป็นสูตรระยะสั้นเข้าตั้งแต่งวดที่ออก51เนี่ยลงมานะ ย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับ อ่ะงวดต่อมางวดที่ <coughs> 4ฮะ สูตรได้เลข0ตัวเดียวผลออก50ครับ ก็0ครับมาที่ หลัก หน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกเป็นงวดที่4 <coughs> หลักหน่วยล่างตัวเดียวเพียวๆนะครับมาไม่มาไม่รู้ไม่เห็น <laughs> เพราะว่า <coughs> โทษทีฮะ <coughs> เพราะว่านะครับ การคาดเดาล่วงหน้านะครับผมไม่เห็นล่วงหน้านะครับว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหน นะครับแต่คาดเดาตามสูตรแบบนี้ นะครับคาดเดาได้ว่างวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับงวดที่ผ่านมานะสูตรได้เลข4นะครับก็ดอกค่า4ครับ คาดเดาตามสูตรเท่านั้น นะครับแต่ถ้าจะมีตาเห็นว่า <coughs> วันพรุ่งนี้ เราจะไปทำอะไรนะครับวันพรุ่งนี้ เลขจะออกตัวไหน <coughs> วันพรุ่งนี้ <coughs> แล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สำหรับชีวิตเรานะครับไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับ งั้นผมนะฮะผมก็คาดเดาตามสูตรนี่ฮะงวดที่จะถึงนี้คาดเดาตามสูตรแบบนี้ นะครับ วิธีทำฮะหน่วยล่างตัวเดียวนะครับนำหลักพันหนึ่งครั้งเอ้ยไม่ใช่นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกร้อยบนหนึ่งครั้งบวก10บนหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวก หน่วยบนอีก2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่เอาบวกกันดู1 8ลงท้ายเลข9 9 9ลงท้ายเลข8 8 4นะครับ <coughs> 8 4ลงท้ายเลข2 2 4ลงท้ายเลข6 6 5ลงท้ายเลข1 1 1บวก1นะครับ1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก9คงที่นะครับลงท้ายเลข1จากนั้นหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรได้เลข1ฮะไปชนกันกับสูตรนี้ นะครับ <coughs> พิจารณาเอาก็แล้วกันถ้าชอบ1ฮะ มาไม่มาไม่รู้ เป็นสูตรใหม่ นะครับ งวดประจำวันที่ 16นะทับ3ทับ68รอลุ้นกันมาไม่มา หน่วยล่าง สองสูตรชนกันที่เลข1นั่นเองนะครับใครชอบเลข1จัดไปฮะลองก็คือเลข7นะครับ หน่วยล่างเด้อ เฮงๆปังๆชอบจัดขัดผ่านขอบคุณครับ